เจอพี่เกรทครั้งแรกรู้สึกยังไง
ก็จะรู้สึกว่าเป็นแบบ ผู้ชายแมนๆหนึ่งคน
อืม
definition ของเกรซพลอะผู้ชายแมนๆหนึ่งคน เป็น introvert หน่อยเป็น introvert หน่อย
เซอ ร์ introvert เซอร์เซอร์หน่อย
เป็น
อ่
อืม
อยู่ยังไงก็เป็นอยู่อย่างนั้นนะทุกวันเนี้ย
า
คือมันไม่ง่ายนะกับการที่เราจะเจอนักแสดงคนหนึ่งที่รู้สึกว่า คลิกกันแล้วก็ เป็นคนตั้งใจกับคนตั้งใจมากๆสองคนมาเจอกัน แล้วก็บิวตัวละครไปด้วยกัน แล้วก็ออกมาแล้วแบบ
น่ารัก
ดีอ่ะเออแบบสมกับที่พวกเราตั้งใจแล้วก็สม
อืม
อืม
กับที่การที่คนเขารอคอยอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้ทำงาน
อืม
ร่วมกัน
บอกอินเหรอต้องไม่รู้ว่าคนคงบอกอินหมดทุกอย่างแล้วมั้งแต่ว่า ให้กินข้าวบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะเวลาเขาไม่กินคือเขาไม่กินเลยคือเขาจะทำงานอย่างเดียวแล้วแบบ กินข้าวก็ไม่กินหรือว่ามันเข้ามาเดินเข้ามาแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเธอกินนิดเดียวค่ะ
กิน กินแบบกินจุ๊บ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 
กินนิดเดียวจุ๊บจิ๊บแบบเดินเข้ามาเหมือนแค่หยิบปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบบไปคุยต่อละไปทำงานต่อละอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาไหนที่เขาแบบเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยกินข้าว
ถ้าไม่ดูซีรีส์เรื่องนี้จะพลาดอะไร
พลาดในสิ่งที่ คุณจะไม่เคยได้เห็นในซีรีส์ Boy Love
อืม
เรื่องอื่น
เรื่องอื่นๆเลย
อ่ะ
ถูกต้อง อย่าง
อ่า
อืม
เช่นยกตัวอย่างสมมติถ้าเป็นเรื่องอื่นเนี่ยในยุค
ครับ
modern ปัจจุบันเนี่ยอยากจะรักก็แค่เดินไปบอกรัก
อืม
อืม
แต่ยุคเราคือต้องส่งจดหมาย
อ่
ต้องนัด
อืม
า
กันหลังเลิกงานราชการ
อือหือ
เฮ้ยมันย้อนกลับไปไกลเหมือนกันนะสมัยนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วอะ
ถูกต้อง ต้องแอบจับมือต้องนัดกัน4
อืม
โมง4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
อ่า
ครับ มันคื อจริตของการจีบและความเสน่ห์ตรงนั้นที่ทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันจิกหมอนไปมากกว่าเดิมนะ
อืม
อืม
รอติดตามเจอกับเขาทั้งคู่ได้ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่ง
ได้เลย ศุกร์ 2 ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 ครับ แล้วก็ดูย้อนหลัง3 ทุ่มครึ่งในวันเดียวกันได้เลยทาง Netflix ครับผม
อ่าจารึกรัตติชานะคะ
อ๋อและที่สำคัญนะครับฝาก MV ด้วยนะครับจารึกไว้ชั่วกาลนิรันดร์นะครับทาง
อืม
GMMTV Record นะครับดูได้ทาง YouTube เลยนะครับ
เพราะมากพวกเธอ
เย้
บันทึกไว้ว่าเค
บันทึกไว้ว่าเค
ยมีรัก
ยมี
ที่แสนงดงามบังเกิดในส่วนหนึ่งของหัวใจ โอ้ใครบนนั้นช่วยขานตอบฉันทีได้ หรือไม่ หากอยากจะขอให้ใจบันทึกเธอไว้
บันทึกเธอไว้
ชั่วฟ้า
ชั่วฟ้าดินสลาย
ดินสลาย